ครับผมใกล้เคียงด้วยที่ท่านตรีนุช เทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ท่านเป็นสบุคลากรภายในตำบลตะหลังในก็ว่าได้นะครับ
เป็นสสในดวงใจนะคะรวมถึง
ครับผม
คณะทีมผู้บริหารนะคะท่านนายกอำนาจนิมิตกุลท่านนะคะท่านเลขานะคะท่านคำถามสามารถนิมิตกุลนะคะ ตอนนี้ประธานเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านตรีนุช เทียนทองนะครับท่านได้เดินทางมาถึง ท่านกำลังผ่านจุดคัดกรองนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านตรีนุช เทียนทองสักครั้งหนึ่งครับ
เอาดังๆพี่น้องเอาดังๆ นะคะยินดีต้อนรับนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านตรีนุช เทียนทองนะคะขวัญใจชาวจังหวัดสระแก้วและขวัญใจชาวตำบลตาหลังในค่ะ
ครับด้วยความเคารพยิ่งนะครับ ท่านไม่เคยทิ้งบุคลากรภายในจังหวัดสระแก้วหรือแม้กระทั่งพูดไปแล้วตำบลตะหลังในนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำปีของวัดตะหลังใน ทุกชิ้นงานนะครับท่านจะให้ความดูแลนะครับให้ความอุปถัมภ์ กล่าวต้อนรับท่านด้วยความเคารพยิ่งนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่าน ตรีนุช เทียนทองนะครับ เดี๋ยวให้ท่านนั่งพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน
ท่านเป็นรัฐมนตรีอยู่ในดวงใจของชาวจังหวัดสระแก้วและชาวตำบลตาหลังในนะคะ
ครับผม
ถือว่าท่านให้ความสำคัญกับชาวตาหลังในเราเป็นอย่างมากนะคะ
ครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่ใช้เสียงนะครับขออาศัยเสียงเวทีกลางแห่งนี้ยุติการใช้เสียงสักก่อนนะครับอีกสักครู่หนึ่งในท่านประธานในพิธีนะครับท่านได้นั่งพักผ่อนแล้วเราก็จะได้เข้าสู่พิธี